สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ Sua Smiles Channel นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนลงถ้ำลาวานะครับ นี่นะครับพิกัดถ้ำลาวานะครับ ก็จะอยู่ประมาณตรงนี้เลยนะครับ มุมล่างนะครับ นี่นะครับ จะมีรูตรงนี้นะครับ เดินเข้าไปเลยนะครับ เข้ามาจะกระตุกนิดนึงนะครับ เพราะว่า map มันโหลดนะครับ เดินตามผมมาเลยนะครับ ตามทางที่มันมีให้นะครับ พอตรงนี้นะครับ เราจะเริ่มเจอจุดแยกนะครับ ให้เราเดินตามผมมาเลยนะครับ ตรงนี้จะมีมอนอยู่นิดนึงนะครับ ให้เราเดินจุกเอานะครับ ถ้าเกิดเราไม่อยากเสียเลือด นี่นะครับ ผมเข้ามาถึงตรงนี้นะครับ ให้กระโดดลงไปเลยนะครับ ให้พยายามเอาขาให้กระแทกตรงหินก่อนนะครับ จะได้เสียเลือดน้อยๆนะครับ อันนี้ผมทำกระโดดไม่ถึงนะครับ <laughs> นี่นะครับ เดินตามมาเลยนะครับ พอมาถึงตรงนี้นะครับ เราจะเจอ artifact นะครับ ให้เรากระโดดข้ามไปเลยนะครับ พอเราเก็บแล้วให้เรากระโดดฆ่าตัวตายนะครับ เพราะว่าอันนี้เป็นโหมดที่ตายแล้วของไม่ตกนะครับ นี่ครับ นี่นะครับผม เดี๋ยวเราสามารถเอา artifact นี้นะครับ ไปแลกที่เสาได้นะครับ จะเป็นเสาไหนก็ได้นะครับ เสาแดง เสาฟ้า เสาเขียวนะครับ นี่นะครับ รอบนี้ผมจะเอาไปแลกที่เสาเขียวนะครับ นี่ครับ พอเรามาถึงแล้วนะครับ ให้เราเดินไปเปิดที่เสาเขียวนะครับ จากนั้นกดไปที่ Artifact นะครับ มันจะมีปุ่มให้แลกนะครับ ให้กดแลกเลยครับ นี่ครับ แล้วก็รอของนะครับ ในนี้มียาคูณ10ด้วยนะครับ ถ้าเกิดผู้เล่นใหม่อยากได้ก็มาฟาร์มได้นะครับ ถ้ำนี้ ถ้ำลาวา นี่ครับ ของก็จะประมาณนี้ครับ อันนี้เดี๋ยวผมเก็บไปก่อนนะครับ แล้วสำหรับวันนี้ก็คงขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ